Broken glass under my feet, crack sharp.
สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ นอกสนามไลฟ์ครับขอนำท่านผู้ชมทุกท่านมายังสนามฟุตบอลหญ้าเทียมสิลันฟุตบอลลิสต้าภูเก็ตครับ เชิญนักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือครับ ก่อนเริ่มเกมครับทางด้าน เอ็ม เอส เค จี บายผึ่งไผ่ซีเนียร์พวกเขาทำให้ ไม่เต็มครับ น่าจะขาดในโซนห้าสิบปีหรือเปล่าไม่แน่ใจครับเกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับวีภูเก็ตเล่นก่อนจากขวาไปซ้ายครับ ทุ่มขึ้นหน้าครับจะให้ที่ทางด้านเจ้าสปาร์ตันจะพลิกหนีนันทวัฒน์เก็บบอลแล้วลองยิงตรงนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับ แม่คมกริบเลยครับทางด้านเจ้าสปาร์ตันครับ ธรรมลักษณ์ดวงทิพย์ น่าได้นับหนึ่งก่อนเลยครับทางด้านวีภูเก็ตครับขึ้นนำแล้ว หนึ่งศูนย์ เอาทางพงศักดิ์ให้มาจันยงไหลต่อเบญจพลเบญจพลเบียดกันแล้วตรงนี้โอ้ใจเย็นๆครับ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  โดนใบแดงทั้งสองคนเลยครับสปาร์ตันสปาร์ตันเลือกออกซ้ายมาจันยงจันยงตั้งป้อมแล้วยิงตรงนี้ยังไม่ผ่านครับสมศักดิ์บอลตกพื้นอ้าวแล้ว top spin เข้าประตูโอ้อะไรครับเนี่ย โอ้กลายเป็นบอล back spin เข้าประตูไปซะอย่างนั้นครับ อืม มาเจ้าเอสอนเพชรเจ้าเอขวาสุดที่นันเติมขึ้นมาแล้วแปรลูกนี้ยังไปติดเซฟ ทุ่มคืนมาตรงนี้บอลอยู่ที่เจ้าวาลีนครับกระแทกตรงกลางแล้วหน้าตรงนี้ข้ามหลอกเลยครับเจ้าเอสอนเพชร บอลตรงกรอบแล้วก็เป็นประตูตีไข่แตกครับจากเจ้าวาลีนครับ จะหนีเจ้าสปาร์ตันออกซ้ายไปเฟเดริกคืนกลับมาใหม่แล้วยัดไปหน้ากรอบเข้าทางสุดที่นั่นแล้วเจ้าเอสอนเพชรจิ้มลูกนี้เรียบร้อยครับ ลงมาครึ่งหลังบวกสองสกอร์คนเดียวเลยครับ ขออภัยครับเป็นประตูที่สองครับ มุมครับของทางด้าน เอ็ม เอส เค จี ไหลมาเจ้าเอสอนเพชรเจ้าเอตรงกลางเจ้าวาหลินตั้งป้อมแล้วยิงตรงนี้โหเรียบร้อยเลยครับ เลือกเสียบเสาเลยครับ กลับมานำเป็นพลิกแซงแล้วครับนำเป็นสามประตูต่อสอง จะหนีเจ้ากะทิออกขวาไปสุดที่นั้นตั้งป้อมแล้วยิงตรงนี้ฮะหลุดออกหลัง และผู้ตัดสินก็เป่าสัญญาณจบเกมเลยครับก็เป็นทางด้าน เอ็ม เอส เค จี ครับเก็บสามคะแนนได้ครับพลิกแซงเอาชนะวีภูเก็ตไปสามประตูต่อสอง เชิญนักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือครับ ก่อนเริ่มเกมครับทางด้านคิงตู้แช่ครับอยู่ในอันดับที่เจ็ดครับมีอยู่แปดคะแนน เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับ ทางด้านคิงได้เล่นก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวา โต ดึงจังหวะแล้วตรงกลางอ้าวแล้วตุ้มโดนตัดได้ครับเจ้ายาโยลุยขึ้นไปตรงนี้แต่งเข้าขวาแล้วก็แปรลูกนี้โหเรียบร้อยเลยครับ โซโล่เดี่ยวจากครึ่งสนามขึ้นไปแล้วก็บวกสกอร์แรกครับให้กับทางด้านคิงตู้แช่ขึ้นนำแล้วครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ โดนบีบสูงแล้วตรงนี้ครับเกมรับของทางด้านขับเจนย้อนให้บัณฑิตเปิดมาอ้าวเข้าทางยาโยยาโยตั้งป้อมแล้วยิงตรงนี้โหเรียบร้อยเลยครับ สองเม็ดเลยครับของเจ้ายาโยครับมีโอกาสลุ้นแฮตทริกแล้ว ขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์
Chains of doubt strangle the soul. Fire in my chest burns to break free. No one owns what's inside of me.
วุฒิศักดิ์ตรงนี้เจอสกัดทิ้งออกข้างยังได้ทุ่มกินแดนแล้วทุ่มฝากเข้ามาวัฒนางานแข็งเอี้ยวตัวยิงโอ้เรียบร้อยเหมือนกันตรงนี้ครับ เอียงตัวแล้วเอาวอลเล่เลยครับบอลไม่ตกพื้นครับตามตีไข่แตกจนได้ครับจากวัฒนางานแข็ง
No one knows what's inside of me. Shatter the chains, rip them apart. Tear down the walls around my heart. I won't be silenced. I won't back down.
ตรงนี้บอลได้เปรียบผู้ตัดสินให้เล่นแล้วแทงทะลุขึ้นมาเจ้ายาโยตั้งป้อมแล้วยิงตรงนี้โอ้โหแฮตทริกเลยครับของเจ้ายาโยครับ สามลูกติดของเขาครับแล้วขึ้นนำเป็นสามประตูต่อหนึ่งเลยครับ ไม่ได้ครับ ออกขวาไปยาโย ให้มาธัญพิสิทธิ์ตั้งป้อมแล้วยิงตรงนี้แล้วซ้ำของสุโนเรียบร้อยครับ เป็นทางด้านสายันบุรีรักครับแม่ได้ส้มหล่นตรงนั้นครับจังหวะปฏิเสธของบัณฑิตนั้นเอาไม่อยู่ครับบอลกระชอกมาเข้าทางทางด้านสายันบุรีรักษ์บวกสกอร์ที่สี่ให้กับทีมครับขึ้นนำเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งประตูที่พี่ไลคำเลิศ พี่ไลถ่ายมาเอท่องเที่ยวแล้วตรงนี้เสียบอลอัสมีให้ไปวัฒนายิงตรงนี้อ้าวแม่เลือกยิงมุมแคบเลยครับ ตามมาเป็นสองประตูต่อสี่ครับจากวัฒนางานแข็งของทางด้านคิงฝากไปสายันบุรีรักษ์สายมาธัญพิสิทธิ์ ธัญพิสิทธิ์โยกเข้าในแล้วยิงตรงนี้มีฉลับแล้วก็โอ้เรียบร้อยครับแม่ฉลับเป็นดีเลยครับ ขึ้นนำแล้วเป็นห้าประตูต่อสองครับวิรชัยขวาไปยาโย ยาโยฝากตรงกลางครับวิลาชัยลุยแล้วกระแทกลูกนี้อ้าวฮะฉลับเป็นประตูขึ้นนำเป็นหกประตูต่อสองเลยครับ ครับขวาที่ธัญญาพิสิทธิ์เราเลือกแปรตรงนี้ ยังไม่ได้ครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบเกมครับก็เป็นสามคะแนนของทางด้านคิงตู้แช่ครับ เอาชนะขับเจนไปได้ครับด้วยสกอร์หกประตูต่อสอง เชิญนักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือครับ ก่อนเริ่มเกมครับทางด้านทวีวัฒน์ เอฟ ซี พวกเขาอยู่ในอันดับที่หนึ่งของตารางครับมีอยู่สิบหกคะแนน เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับทวีวัฒน์ เอฟ ซี ได้เล่นก่อนครับจากขวาไปซ้ายวิทย์พักบอลจังหวะนี้แล้วโอ้โหแม่เจ้าโอรัฐพลบุญรัตน์สาย overlap ขึ้นมาอดิศักดิ์เบ้าปทุมแปะลูกนี้แม่ยัดไปติดนะ ทุ่มเข้าไปในกรอบตรงนั้นเจอเกมรับส่วนอ้าวแล้วเจ้าเบนกลับตัวจะติด สุรวิทย์ยกมาตรงนี้จะให้ที่รองจารันก็หลุดออกข้างแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบเกมครับ ก็แบ่งแต้มกันไปครับเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ ครับนักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือครับ ก่อนเริ่มเกมครับทางด้านเอประตูรีโมทพวกเขาอยู่ในอันดับที่หกของตารางครับมีอยู่แปดคะแนน เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับทางด้านเอประตูรีโมทได้เล่นก่อนครับสาย ซ้ายไปขวา ไปเจ้าหนุ่มอนุชาจะพลิกเข้าขวายังยิงไม่ถนัดตรงนั้นครับลงอรุณยีมูดาลองยิงไกลเลยแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ โอ้ทางด้านนพนนท์โออินครับแม่ชะล่าใจออกมาไกลไปหน่อยตรงนั้นครับ เจอลุงอรุณครับยิงสวนเลยยิงไกลตรงนี้หนึ่งศูนย์เลยครับ สมยศควายหนีแล้วลุยขึ้นมาครับเอกแล้วขวาไปสุวิทย์บางทองตั้งป้อมยัดมาตรงกลางแล้วแปรลูกนี้เรียบร้อยเหมือนกัน โอ้เอาได้เหมือนกันครับทางด้านสมยศเครือยศครับ น่าตามตีเสมอจนได้ตรงนี้ครับ ลุงอรุณยิงไกลแล้วตรงนี้ฮะต้องปัดเหมือนกันครับไม่ได้ครับ ให้ตรงกลางลุงอรุณซ้ายมาสมหมายสมหมายลองแปรลูกนี้ฮะปฏิกิริยาอยากไปเอกวุฒิเอกวุฒิให้ที่เจ้าหนุ่มเจ้าหนุ่มเข้าซ้ายแล้วยิงตรงนี้ฮะยังไปติดครับ แล้วตรงนั้นแล้วเคลียร์ไม่ขาดเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เป็นทางด้านสมหมายครับจะเข้าไปเคลียร์แต่เคลียร์ไม่ขาดตรงนี้ครับโดนลงโทษเลยครับเจอเจ้าหนุ่มอนุชาวิ่งเข้าไปใส่จังหวะนั้น แล้วบอลไม่ออกครับเอกวุฒิเข้าไปตรงนั้นจะยิงไม่โดน และผู้ตัดสินก็เป่าสัญญาณจบเกมครับก็เป็นสามคะแนนของทางด้านหอยป้ายแดงครับ เฉือนเอาชนะทางด้านเอประตูรีโมทไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง เสื้อสีฟ้าเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือครับ ก่อนเริ่มเกมครับทางด้านเต็กกิม เอฟ ซี พวกเขาอยู่ในอันดับที่สองของตารางครับมีอยู่สิบสี่คะแนนส่วนทางด้านส้มตำสองฝั่งโขงนั้นอยู่ในอันดับที่เก้าครับ เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับส้มตำสองฝั่งโขงได้เล่นก่อนครับขวาไปซ้ายแล้วอ่างเคาะไปกิตติพงศ์กิตติพงศ์ให้เจแปนขึ้นขึ้นมาตรงนั้นแล้วจิ้มลงนี้ห่อเรียบร้อยเลยครับจิ้มยัดเสาแรกเลยตรงนั้นครับ เหมือนจะไม่มีมุมแล้วครับแต่บอลมันทะลักเข้าประตูไปเลย ปลดล็อกได้ก่อนครับทางด้านเต็กกิมครับ เจแปนแซ่อ่างขึ้นนำแล้ว หนึ่งศูนย์ อนนท์ฝากภูวดลแล้วตรงนี้เป็นเจแปนครับได้ควบหนีแล้วขึ้นมาตั้งป้อมแล้วก็แปะลูกนี้เรียบร้อยโหสองเม็ดเลยครับของทางด้านเจแปนแซ่อ่างครับ อืมไหลให้ใครตรงนี้ไหลกลับมาที่กิติพงศ์ตั้งป้อมแล้วลองยิงตรงนี้ยังปัดได้ครับชุติวัฒน์ตรงนั้นครับ สุนทรได้เป็นบอลทุ่มครับแต่กิมทุ่มฝากมาอภิชาติอภิชาติฝากต่อไปกิติพงศ์ย้อนให้อภิชาติยิงตรงนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับ สามศูนย์เลยครับจากอภิชาติเหล่าทองครับ มาใหม่ถวันถวันจะเปิดไปติดที่ชำนาญและผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบเกมครับ ก็เป็นสามคะแนนของทางด้านเต็กกิม เอฟ ซี ครับเอาชนะส้มตำสองฝั่งโขงไปได้ครับด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ ครับนอกสนามไลฟ์ครับก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาชมเกมกันต่อครับเกมคู่สุดท้ายประจำสัปดาห์ที่เจ็ดครับในรายการ Nongkun Seanior League Season4 ครับ ลาทั้งสองทีมสัมผัสมือครับ ก่อนเริ่มเกมครับทางด้านเฟน เอฟ ซี จากสัปดาห์ที่แล้วพวกเขาอยู่ในอันดับที่สามครับมีอยู่ เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับทางด้านเฟนครับได้เล่นก่อนซ้ายไปขวายิงของเจ้าหนึ่งทนายมาเข้าทางพี่ลมพี่ลมฝากไปแล้วยังไงแล้ววิโรจน์ยิงฮือ ต้องปัดเลยครับเจ้าครึ่งหลังยิงอัดของสุรชัยไปติดกำแพงแล้วปะทักอ้าวตรงนี้เจอเจ้าหนึ่งตัดได้ครับเข้าไปในกรอบปลายบาแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เปิดเกมครึ่งหลังมาก็เป็นทางด้านเฟน เอฟ ซี ครับ ขึ้นนำเร็วเลยครับ หนึ่งศูนย์ครับจากเจ้าทิวครับมากันทองแดง แล้วเปลี่ยนจุดให้ปิยพงษ์ชาเอมยิงยัดไปตรงนี้โอ้ อะไรครับเนี่ยมาเสมอจนได้ครับ โอ้จากปิยพงษ์ชาเอมครับแม่ลงมา super sub เลยตรงนี้ครับ เจ้าหนึ่งธนพัฒน์เจ้าหนึ่งอ้าวยังไขว้ไปต่อได้ครับเลี้ยงจี้หนีเข้าซ้ายแล้วยัดไปในกรอบแล้วตรงนี้โอ้เรียบร้อยครับ เป็นเจ้าทิวมากันทองแดงครับยืนอยู่เดี่ยวๆตรงนั้น โอ้แล้วตรงนี้กลับมานำเป็นสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็โอ้โหตรงนี้แซงครับ ขึ้นนำดาวซันโวเดี่ยวแล้วครับ ไปเจ้าถิวแหม่เล่นไม่ได้หลุดออกหลัง และผู้ตัดสินก็เป่าสัญญาณจบเกมครับก็เป็นทางด้านเฟนเอฟซีครับเฉือนเอาชนะเลดไดมอนด์ไปครับสองประตูต่อหนึ่ง